บริเวณนี้นะครับซึ่งอยู่ติดระหว่างพื้นที่ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแปลงนี้มีเอกสารสิทธิ์นทสามแล้วเราก็ไปตรวจสอบแนวเขตที่เป็นแนวเขตของทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตซึ่งมันมีหมุดที่ฝังไว้นะครับปรากฏว่า เราเจอหมุดเพียงหมุดเดียวแต่เราก็จับค่าพิกัดตามแนวที่เจ้าที่เคยฝังหมุดไว้ก็พบว่าอีกหมุดหนึ่งอยู่ใต้อาคารหลังนี้นะครับ อีกหมุดหนึ่งก็อยู่ตรงบริเวณ ทางลงเขาซึ่งมีการปรับสภาพพื้นที่ไปแล้ว เราก็จับพิกัดเพราะฉะนั้นเราก็จะพบว่าพื้นที่ที่เป็นอาคารทั้งหมดนะครับเจ็ดหลัง อยู่นอกเอกสารสิทธิ์นทสามนะครับรวมถึงเรือนแพต่างๆด้วยยี่สิบหลังนะครับเราก็ได้ไปตรวจสอบนะครับ ว่าในส่วนของแพเนี่ยมีการขออนุญาตกรมเจ้าท่าจอดแพนะครับตามจำนวนครบตามจำนวนยี่สิบ ยี่สิบแพ ในส่วนของอาคาร เจ็ดหลังไม่ได้ขออนุญาตก่อสร้างอาคารตามพรบควบคุมอาคารในส่วนของพรบควบคุมอาคารเนี่ยเราก็จะดำเนินการ ตามกฎหมายนะครับทางอบตท่ากระดานก็จะเป็นคนรับผิดชอบในส่วนนี้ดำเนินคดีนะครับในส่วนของพื้นที่ที่อยู่ออกนอกนทสามทั้งหมดเดี๋ยวเราจับพิกัดแล้วเนี่ยก็จะไปคำนวณพื้นที่นะครับว่า จำนวนเท่าไหร่นะครับอันนี้เราก็จะ
เห็นไหมเนี่ย
มีการตรวจยึด ดำเนินคดีเช่นกัน
ตามพรบป่าไม้พศสองสี่แปดสี่ครับมาตราห้าสิบสี่ต้องแจ้งให้ผู้ครอบครองมาแสดงหลักฐานโต้สิทธิ์ว่ามีหลักได้หลักฐานการเช่าหรือการได้มาถูกต้องไหม ถ้าไม่ต้องคือ ตามพรบป่าไม้สองสี่แปดสี่ต้องมีผู้ต้องหาขึ้นศาลเพื่อสั่งรื้อถอนไม่เหมือนกับพรบป่าสงวนแห่งชาติ มันมีกฎหมายแอมาตราเฉพาะคือมาตรายี่สิบห้าสามารถ ทางกรมป่าไม้ได้ทางมอบอำนาจสำนัก ให้ประกาศรื้อถอนโดยการโต้แย้งสิทธิตาม วิธีการปกครองตามกฎหมายการปกครองครับ
เดี๋ยวนี้
อะไร
โดนหมดเลย โดนหมดเลยยาวเลยตรงที่เจ้าที่ยืนอยู่เห็นไหมครับ